สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าหากคุณนั้นตั้งใจทำในสิ่งที่คุณหมายมั่นปั้นมือเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเราจะมาดูกันว่าตัวตนวาสนาในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีตุลได้ไพ่พระรามแผงสอนบ่งบอกให้เห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมสิ่งที่คุณนั้นได้วางแผนหรือวางเป้าหมายเอาไว้หากคุณได้ลงมือทำหากคุณได้มีการขยับขยายอาจจะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือมีการเปลี่ยนลักษณะของการงานใหม่ๆหรือมีโอกาสใหม่ๆความก้าวหน้าในการทำกิจการคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นคุณได้ไพ่เทพพระอาทิตย์และพระลักษมีเล็งเห็นได้ว่าการเงินของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีโอกาสได้เงินเก็บเงินก้อน คุณมีโอกาสที่จะได้ทำตามในสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้ในสิ่งที่คุณคิดเพียงแค่ว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะต้องตั้งใจและมีความมานะอุตสาหะมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำคุณจะได้โครงการใหม่ๆคุณมีโอกาสที่จะได้สร้างบ้านซื้อรถคันใหม่คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเก็บและในสิ่งที่คุณทำนั้นจะประสบความสำเร็จได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ สำหรับในเรื่องของญาติพี่น้องนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังหรือมีปฏิสัมพันธ์กับญาติพี่น้องมากสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวอาจจะต้องมีภาระที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวแต่ก็ยังถือได้ว่ามันเป็นวงจรชีวิตที่คุณนั้นอาจจะต้องดูแลและใช้ชีวิตร่วมกันอาจจะมีเรื่องทั้งดีทั้งร้ายเข้ามามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยู่ร่วมกันหมู่มากอาจจะมีลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างก็อาจเป็นไปได้ สำหรับในเรื่องของบุตรบริวารนั้น ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้บุตรหลานและบริวารของคุณนั้นจะช่วยส่งเสริมทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมหากคุณนั้นต้องการมือไม้ช่วงจังหวะเวลานี้จะมีคนสนับสนุนเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการหาเงินหาทองและสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้สิ่งที่คุณนั้นมีโครงการหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำจะประสบความสำเร็จด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากบริวารของท่านเป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีอุปสรรคเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้มงวดและอารมณ์ของคุณอยู่บ้าง คุณได้ไพ่พระแม่อุมามาให้ชมว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนที่มีความแกร่งแข็งแรงมีโอกาสที่จะตัดสินใจไปด้วยอารมณ์หรือความเอาแต่ใจตัวเองมากสักนิดหนึ่งแต่คุณนั้นก็เป็นคนที่มีความสามารถแต่อาจจะดุดันสักเล็กน้อยทำอะไรก็จะสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาสักหน่อยแต่ก็ขอให้คุณนั้นมุ่งมานะต่อไปโอกาสที่คุณจะสำเร็จมีมากทีเดียวเพียงแค่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีสติและมีความใจเย็นให้มากขึ้นคุณจะสำเร็จได้โดยไม่ยากเย็นนักสำหรับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองคนรักได้ระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือในการสร้างปัญหาที่อาจจะเอามาจากเรื่องเล็กๆให้เป็นปัญหาใหญ่อาจจะเป็นเพราะด้วยอารมณ์เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีด้วยอารมณ์ที่ไม่ถอยหลังกันคนละก้าวก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องใหญ่ได้จึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษสำหรับในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลานี้ก็ถือได้ว่าสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีตุลนั้นยังมีความแข็งแรงยังมีความสมบูรณ์ดียังไม่มีความน่าวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นสำหรับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและการงานและความสำเร็จในช่วงจังหวะเวลานี้คุณได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพคุณได้ไพ่พญาสุครีบและคุณได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ บ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะเป็นคนขยันมากมายเลยทีเดียวคุณค่อนข้างที่จะวิ่งวุ่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแต่คุณนั้นก็จะสำเร็จและได้รับเงินได้รับทองจากสิ่งที่คุณนั้นลงมือทำอย่างขยันขันแข็งได้เป็นอย่างดี รวมทั้งจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือความคิดเห็นกับคนร่วมงานที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แปลกแยกกันบ้างแต่ก็ถือได้ว่าหากคุณนำความคิดเห็นดีๆมาปรับใช้จะทำให้การงานของคุณนั้นสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลคนใดที่มีการเปลี่ยนแปลงมีเป้าหมายในชีวิตหรือมีโครงการใหม่ๆที่ตัวเองนั้นอยากจะทำก็ขอให้คุณนั้นกล้าตัดสินใจและกล้าลงมือทำโดยทันทีเพราะคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้รับทองได้รับโชคลาภทางด้านการเงินการทองแม้กระทั่งในเรื่องของการงานก็จะมีคนคอยให้การเกื้อหนุนสนับสนุนรวมทั้งคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีดังที่คุณได้ไพ่สรุปคือท้าวทัตตรสบ่งบอกถึงใครก็แล้วแต่ที่มีความมุมานะบากบั่นพยายามเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานการหาเงินคุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีหากคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์มีจิตใจที่ไม่คดโกงเอาเปรียบคุณจะสำเร็จและสมหวังได้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ครับ